สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนะคะ เราก็ไปช้อปปิ้งกันมาเนาะแล้วก็ได้รองเท้า Keds มาหนึ่งคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Keds รุ่นที่เป็น Keds for Kate Spade นะคะนิวยอร์กเบอร์ 7.5 นะ ก็ถ้าเป็นไซส์ปกติจะอยู่ที่ไซส์ 38 นะคะ นี่รองเท้าผู้หญิงนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จากช็อปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ ราคาเต็มเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ เผื่อใครชอบรุ่นเดียวกันก็ลองไปดูได้นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นตรุษจีนเขาจะมีแบบจับฉลากอั่งเปาแล้วก็ลุ้นรับ ส่วนลดกันนะคะ ก็มีตั้งแต่ 10% 15% 20% แล้วก็ 30% นะคะ ในส่วนตัวของเราได้ส่วนลดในการจับฉลากไปที่ 20%นะ จากราคาเต็มก็ถือว่าลดไปหลายร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะ ก็อันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Keds for Kate and Spade นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็มี glitter ตรงนี้เห็นไหมคะ วิบวิบวับวับไปงานปาร์ตี้ ไปงานกินเลี้ยงหรือไปเที่ยวเนี่ยแบบนี้ glitter สวยน่ารักมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Kate เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็น Keds for Kate Spade New York นะคะ นี่ค่ะ กล่อง น่ารักมากเลย นี่ค่ะ คู่นี้แบบใส่ลำลองใส่กับเสื้อผ้าสีขาวหรือว่าสีชมพูหรือว่าแบบกางเกงขาสั้นไปเที่ยวลำลอง น่ารักมากๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเรามีไอเทมไหนมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น Keds for Kate Spade นะคะ มี glitter น่ารักน่ารักอ่ะนี่ค่ะ นี่ เผื่อใครสนใจไปได้นะคะ ของเราลด 20% เดี๋ยวเราขึ้นราคาไว้ให้ด้านล่างนะคะ บ๊ายบายค่ะ